แต่ไม่ทันแล้วอะ หรือว่าทันวะ ลองวิ่งไปดูแล้วกัน160มีรถหนึ่งคัน คันหลังก็มีเหรอ มาดิ รอก่อน เพื่อนไม่ไปเหรอ ไปปีนดูดิมันไปเปล่า
ไอตัวนั้นไปไหน
อยู่บ้านน่ะ มันเข้าบ้านตรงนี้อ่ะ
Cover me!
เนี่ยผมจะมาดูรถจิ๊บรถจิ๊บปลอม แล้วมันไม่ขึ้นรถแล้วมันไปไหนของมันนะ แล้วเรามาทำไมตรงนี้เนี่ย
ติดอาวุธแล้วไปเก็บไอตัวนู้น
ตัวไหนอะตัวเดียวเหรอ
อืม
ไม่คือผมหมายถึงเพื่อนอะเพื่อน <laughs> อีกคนหนึ่งอะที่ไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยอะ
มันไปตรงนู้นนะ มันเข้าบ้าน แล้วคืออะไรกับการมีมีด
ติดอาวุธให้ตัวเอง ไม่มีปัญหาเรื่องติดอาวุธ ผมนี่เชี่ยวชาญ มีหน้าไม้หนึ่งอันเอาเปล่า
เฮ้ยลูกซองก็ได้
หน้าไม้ไม่เอาเหรอ ใครจะพูดเรียกพวก ตีนมาเลย ขอบใจ แต่งเต็มก็ยิงนิ่งดีเหมือนกันแฮะสกาเนี่ย มินิอีกแล้วเอ้ยของฟูดีเว้ย พี่เชาบอกของกูไม่มีเฮียอะไรเลย
เออ
มาดิมินิมีอยู่สกามีอยู่ในศพหน้านั่นน่ะกระสุนเขียวเยอะแยะในเนี้ยวิ่งเก็บเอาเลย พี่เชา เชา
I got supplies.
เชามึงจะบีบแล้วเฮ้ย
I got supplies. I got supplies.
อะยังไงสิ
กำลังเข้าเกม
เหลืออีก1 นาทีวงบีบ เดี๋ยวผมคุ้มกันพี่อยู่ผมตั้งใจคุ้มกันพี่มากเลยเนี่ย
เออ เหมือนจะปลอดภัยเลยอะ
ไอ้บ้าดูขึ้นรถแล้วนั่น
กำลังโหลดเข้าหน้าล็อบบี้
ค้างทั้งเครื่องเลยเหรอ
ตอนนี้เครื่องไม่ค้างแล้วค้างแต่เกม
Fall back to safe zone.
อืม กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งหรือไม่ตกลง
Let's go!
สงสัยจะได้พอ
21 20ก่อนวงจะบีบ
กำลังกลับเข้าสู่สนามรบ โหลดได้ครึ่งหนึ่งแล้วค้างอยู่
Let's go!
ขยับอยู่ลูกปืนขยับอยู่
Let's go!
ไอ้สองคนนุ่นถอดใจไปแล้วนุ่น
โอเค
Fall back to safe zone.
ไม่
ไป โอ้โหเหลือรถที่แทบจะระเบิดไว้ รถแย่มาก ไปหารถใหม่ดีกว่า ฮิวก่อน เมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะในการ เรียกพี่เชากลับมา
เคาะหัวกู
<laughs> ผมคุ้มกันพี่อยู่เมื่อกี้
เหลอ แม่งน่าภูมิใจจริง ไป
มาละ ไป ไปแคมป์กับเพื่อนดีกว่ามั้ง ดูจะปลอดภัยกว่า เอาแชมป์เอาแชมป์ มาละเพื่อน มาละ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ เย้เค อย่างห้าวเลยเพื่อนเรา
กูนี่แหละยิง
ยิงทิ้งเหรอ
เออ
ทำไมไม่ยิงขึ้นฟ้าไปวะ เอาวะ เอาวะ มันไม่คิดบ้างเลยว่าย่าไม่โหลด
ถ้ามันคิดมันจะหมอบเลย
กด Air Message ได้ไหมวะ โอเคน่าจะกดได้แล้ว โอเค เสร็จแล้ว
อะไร
แล้วกดเข้ามาดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เป็นผู้ชมก็ไม่ได้ เป็นผู้เล่นก็เด้งออก
อืม พอ
เออยัดเขายัดเขายัดเขา
เฮียอะไรในเกม
Enemies ahead!
โดน ไอ้เหี้ยเอ้ยดาวซะแล้วเพื่อนกู ดาวแม่งต้องวิ่งเข้าวงด้วย ไอ้ห่าเอ้ย
พอ ยิงใครก็ไม่ได้ยิง หลุดสองรอบแม่งเด่นเด้งกูออกซะงั้น
เจอครบหมดแล้วเนี่ยเหลือ3-3แล้วเนี่ย ให้ตายเลยเกิดอะไรขึ้นกับ คอมพี่เชาใช่ไหม หรือเกม
เกม
ทั้งคอมทั้งเกมเลย
อืม
เย็ดเค พระเจ้า โอเคเหลือ3-3 โอ้โห อยู่ด้วยกัน อย่าดาวพร้อมกันแล้วกัน โอ้ยิงไม่ได้ต้นไม้บัง
Help!
โอ้โห เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้น
ออกไปยิงตัวที่วิ่งมาแล้วก็โดนไอตัวที่ support อยู่บนเขาอะอัดมา
อืม
ส่วนไอ้สองตัวเนี่ยผมปาระเบิดควันช่วยมันไว้อยู่ มันเลยยังรอดอยู่
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างได้เปรียบกว่าที่จริง อย่าถือควันอยู่หยิบปืนให้หนู ข้างบนน่ะเห็นหัวแป๊บๆแล้วนั่นน่ะ โอเค เอาอะ ปาระเบิดดักทางว่ะ
จำนวนผู้ชมถึงขีดจำกัดคืออะไร
คนดูผมเป็นล้านพี่ <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะเหลือ2-2ว่ะ
เพลงตาย
ผมตายไปแล้ว ออกไปชาร์จช่วยพวกนี้ตายไปแล้ว เรียบร้อย เอาว่ะ
เด้ง
เราอยู่นอกวง มันอยู่ในวง เอาว่ะ เรียบร้อย
ที่หนึ่ง
ที่สองสิ
ไม่รู้